เอาเจ๊แดงตัวหาพี่น้องนะครับหลังเลขออกมาถามเจ๊แดงเมื่อกันหน้านะครับ
เปียบอก06อยู่สุรินทร์
เอาปอเปียบอกจักรอบครับนี่
บอกกันสองรอบ
สองรอบรอบแรก79กับ 07แม่นบ่ครับ
79 ยายถาม79ปัตหัสถาม06อยู่สุรินทร์
อ๋อที่ว่าถามนั่นน่ะร้านอาหารนะครับ
06แม่นอยู่ร้านอาหารนั่นล่ะ
อ๋อนะครับผม
โอ้ยยังว่าถ้าหน้าให้ประหัสถามคือเก่า
ครับคันประหัดถามนี่ออกเลยเนาะครับเนาะ
เนาะเดี๋ยวพาไปตามน้ำโขงอีก
พัด เป็นที่น่าเสียดายอีหลี
แก้มือแก้มือ
ครับแก้มือนะครับผมพี่น้องนะครับแต่ว่า
เสียดาย
ของแม่ป้าก็ถืออยู่เนาะ
ถือกอยู่ นี่เด้
ถือตัวกันนะครับ
กำอยู่นี่ ถือโตบ่มักเพราะว่ามันเป็น06มันถือกับเลขสร้างกับถือกับเลขไอ้ล็อกด้วย
ครับ ครับ ที่มื้อนั้นคุยกันก็มี02
เข้ากัน
03 06แต่ว่าผันมาก03หลาย
03 มัก 03 หลาย
นะครับพี่น้องก็เลยลง03ให้เบิ่ง
งวดหน้าสิถืออีกคือเก่าหั่นล่ะเจ้าเก่าจั่งใดถูกงวดนี้งวดหน้าก็เข้า
ครับ ครับ แล้วได้หลายบ่ครับผม
ได้60,000
ได้60,000 ฮอดเฮือนบ่ล่ะ
กับลอตเตอรี่ 0ใบ
ฮอดเฮือนบ่แล้ว
จักสิถึงบ่ฮอดมันเป็นน้ำวิ่งที่จริงน่ะคันบ่วิ่งนี่มันสิบ่ได้มันสิบ่ขาดทุนดอก
ครับ
ไปเล่นเลขวิ่งว่าสิวิ่ง0กับ3 ข้างบนล่าง
ครับ ครับ
มึงดูเพิ่นบอกให้วิ่ง0กับ3บนล่างยังสั่นถือทั้งบนทั้งล่างได้วิ่งนะ
อ๋อนะครับผมวิ่ง
อุ้ยแต่แม่นเนาะ ไปวิ่ง3แล้วก็วิ่ง7กับ8ไปเสียคุณกัลยากับคุณยิ่งย่อง
ครับผมแต่ว่าเลขมัน 012เนาะ
มึงดู หลุดเบิดทั้งสอง แม่น
มันออก155แล้วก็012อุ๊ยมันคือมี 52 ตัว
เพิ่นบอกให้วิ่ง 0กับ3 วิ่งไปเลย
ครับ
เมื่อคันวิ่งไว้ถือทั้งบนทั้งล่างยังว่าสิวิ่งแค่สองตัวบัดนี้เลขคุณยิ่งย่องกับคุณนั่นอันกัลยากันมาตัวเดียวกัน7 กับ8นั่น
ครับ โอ้ตัวเด่นเพิ่นน่ะบ่ครับเลขวิ่ง
แม่น นั่นล่ะ
อาแล้วก็เลยเขวไปพู้น
กับวิ่ง 3บัดนี้เลขว่ามา3เลขมา0แทน
ครับผม
มันก็เลยบ่ได้
อ้าวมีสำนักใดแหน่ครับผมเข้า
มีหวยสร้างกับหวยล็อกเด้
หวยช่างหวยล็อก
กับบ่เปียเด้
ปอเปี๊ยะไอ้ของพ่อแต้มก็เข้าครับเพิ่นให้ 06 กับ16นะครับบนแต่ว่าบนเป็นล่างงวดนี้
เขายืนบ่ งวดนี้บ่มีผู้ให้ 0ส่วนมากนะ
นะครับผม ครับ
มีแต่03คันให้
ของพ่อพรเพิ่นก็มีหลักศูนย์รูดอยู่แต่ว่าเพิ่นตัดออก
บ่ยอมแพ้งวดหน้าถูกอีกแน่นอนถูกแน่นอน
ครับ งวดหน้า
ป้าลอตเตอรี่100ใบถูกใบเดียวเงือดไหล
นะครับมีแต่60บ่ครับลอตเตอรี่
แม่นมีแต่60มีแต่ 06
ป๊าด
06 2ใบ60 2ใบ
ครับ
06ใบเดียวเด้อนอกนั้น03เบิด
อันที่ว่าไปสุรินทร์นี่บ่ครับ
แม่น
บัดนี้ปอเปียะบอกก็เลยหาซื้อไว้
แม่นแม่น
ได้แต่
มันมีเท่านั้นมี3ใบหนึ่ง
ครับ ได้แต่60โอ้เป็นตาน่าเสียดายเนาะครับเนาะ
แม่น มาเว้าอยู่บ้านพี่ล่ะเจ้าเมื่อนคนขายลอตเตอรี่เลยบอกนี่เด้60ยังอยู่ว่าซั่นเด้ก็เลยเอา
ครับ กวาดเรียบเลย
ที่จริงไปพุ่นบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่หรอก
ครับ
นำทางก็บ่ได้ซื้อจั่งใด
อืม
ซื้อแต่03นำ03
ครับแล้วเลขปู่มีปู่ใดเข้าแหน่ครับงวดนี้
บ่มีบ่ได้ไปตามปู่เด้งวดนี้ปู่58ก็บ่ถูกเพิ่นให้30กับ92ข้างล่าง
ของปู่58เพิ่นให้รูด3หลัก10 แล้วก็วิ่ง0กับ3 ครับของเพิ่นเข้าแต่วิ่งครับผม
อืม อืมๆๆวิ่ง 0กับ 3 เขาแต่วิ่ง
ครับเอาเดี๋ยวไปตามต่อพี่น้อง
อันเราบ่เชื่อเพิ่นโอ้
นะครับ แล้วก็ของปู่40เนี่ยครับ
อยู่40
เพิ่นก็รูดให้0ด้วยกันแม่นบ่ครับ
บ่ให้3 03 43เพิ่นให้หลัก3ท้าย03
เพิ่นให้ 03ครับ
43
ครับ
บักอีหยังมีแต่33
บนก็90กับ91 ครับ
บ่
ที่เพิ่นให้
อืม อืม
เลขวิ่งเพิ่นเข้าครับ
แต่สกาวนี่บ่ไปถามเพิ่นได้บ่
ครับ
เห็นเพิ่น12กับเอ้ย1 10ก็มี13ก็มี15 17ก็มี16ก็มี
ของเพิ่นมี 13 ที่เป็นตัวเด่นนะครับ13 03ครับ
12มันมีบ่ น่ะบ่ 12มีบ่
บ่เห็นครับแต่ชุดเต็มบ่แน่เพราะว่างวดนี้เพิ่นให้ชุดเต็มมาแค่6คู่ครับ
เห็นแต่ 1 เห็นแต่13
ครับแม่นครับ13มี
13กับ71กับ61 เห็นอยู่กับ10ก็เห็นแต่ว่า12บ่งานตาเนาะ
ครับ ครับ อ๋อสำนักใดเข้าตามกันต่องวดหน้านะครับผม
อืม โอ้ยงวดหน้าถูกอีกบ่ยอมแพ้ถูกแน่นอน
<laughs> ครับ
มาแล้วหวยสร้างกับหวยล็อกมา
ครับ
เลย
คันว่าตรงกันนี่เอาเลยแม่นบ่ครับ
โอ้ยจัดเลย
เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามรับชมกันก็แล้วกันนะครับวันนี้เจ๊แดงถือตัวร่อง
ก็หวยสร้าง เอาหวยปอเปี๊ยะเดี๋ยวสิพาปอเปี๊ยะไปน้ำโขง
ครับผมไปเมื่อไหร่ครับผม
บ่ทันรู้เดี๋ยวว่างๆว่างๆเดี๋ยวชวนไป
ท่านในหูนะครับ เดี๋ยววันที่19 เนี่ยผมพาแม่ป้าเพิ่นไปโรงพยาบาลอีก
ไปแก้มือ 19
ครับครับมื้อฮื้อ
ไว้ๆหลัง 19พู้นแหล้วไป
นะครับ ผมเอาพี่น้องนะครับ
เก้า
เดี๋ยว
ตามต่อ
สำนักได้เข้าก็ตามกันต่อ
ไอ้ ขอ งอันดอลลาร์อันตั้งชื่อว่าหวยหยังหวยล็อกน่ะ
ไอชุดลับเลขเด็ด
เซ็ตรับเลขเด็ดของแม่ป้าชื่อว่าเลขล็อกนึกชุดเดียวกันเนาะ
ครับผม ครับเป็นชุดเดียวกันครับผม
ชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกันเด้อพี่น้องนะครับติดตามได้เลยนะครับ
ได้ทั้งสองทาง
ผม
ไอ้อิหยังก็เลขลับ
นี่ครับ ชุดลับเลขเด็ด
ชุดลับเลขเด็ด
ครับผม
ชุดลับเลขเด็ด
เอานะครับ
อันหวยล็อกง่ายๆเลย
ครับ ครับผมเดี๋ยวงวดหน้าก็ตามกันต่อพี่น้องนะครับสำนักใดเขานะพี่น้องเนาะงวดนี้เจ๊แดงจุกหน่อยนึงนะครับ
บุญเล็กบ้าน
<laughs> จุกหน่อยนึงบ่ครับ
ยกน้ำวิ่งที่กิ่งอันนี้บ่เสียดิบ่ได้ซื้อเลขหลายดิ
อ๋อนะครับ
ซื้อแต่
ซื้อหน่อยแต่ว่าวิ่งหลายซื้อ
03 กระดองนั่นก็นี่ แม่นไปเสียน้ำเลขวิ่ง
ครับ โอ้เป็นที่น่าเสียดายนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวสิไปถามหาหัดต่อเด้อพี่น้องนะครับข้าวนี้
นะครับ
นะครับ ผม เดี๋ยวไปถามหาหัดกันครับผมอ้าวตุ๊กตาตัวน้อยคุณพ่ออยู่ไหมคุณพ่ออยู่ไหน
ก็ไปถามมันด้วย อยู่ในแม่เลยว่าแม่ถือ30,000ไปเบิ่งข่อยถือหกจะมือมาให้
นะครับผมพหัดอยู่ในบ้านมา <laughs> เสียไปไหนแน่เสีย
0633
อ้าวใช่ล่ะ
เที่ยว50ให้แม่ซื้อมื้อเช้า
อยู่ใส่น้อยอยู่ในบ้าน
ซื้อไว้กระดูกแล้วซื้อมื้อเช้า
เสียเขาเต็มๆบ่เสีย
บอครับผม
เอาบ่
บ่ถือ
เอา ของปูเพิ่นให้รูดแม่นบ่ศูนย์น่ะ
พูดเลย
ปู40ไหม
บอกดิ มันบอก
เพิ่นให้มา03กับ09แม่นบ่บนกับล่างน่ะ
บ่ได้ไปตามมือเศร้านี่
อ๋อ
บ่รู้กันเด้
นะครับผม
บ่ได้ไปตามเจ้าคนให้คุณสามลาง
เพิ่นให้ 03แล้วก็ 90 91แม่นบ่
แมนแมนตา 9091แมนครับ
โอ้มี FC หลายท่านเพิ่นแสดงความคิดเห็นเพิ่นโทรเข้ามาอยู่
ว่าอย่างไร
เพิ่นว่าเพิ่นของปู่เพิ่นเอาศูนย์ไปรูดว่าซั่นเพิ่นถือ
อ๋อ
นั่นล่ะ
บ่รู้เด้อเพิ่นเด้
ก็เลยว่าโอ้มันเดี๋ยวมาถามเสี่ยประหัตเบิ่งกันนะว่าถือว่า
<laughs> บ่มันครับผมบ่มันงวดนี้
งวดนี้ว่าหมานงวดหน้าเอาไหมวะ
แม่นชื่อหนึ่งหามกับหลายหนึ่ง
นั่นแหละมันน่าจะออกหนึ่งหาเนาะ
แม่นชื่อ
มางามขนาดนั้นแล้ว
หนึ่งหามมันออกข้างหน้าพุ่นน่ะ
แม่นออกข้างหน้าเพิ่น
วิ่งหาอีกบ่ได้โอ้
เอานะครับผมนี่กำลังเฮ็ดกับข้าวกินอยู่เฮ็ดยังกินเนี่ย
ครับผม เนื้อครับผมมักเนื้อไปย่างครับ
อ๋อเนื้อย่างนะครับ แล้ววันนี้
มักเนื้อไปย่าง
มีสำนักใดเขาแน่
นี่ของปานี่เจ้าเดียว
บ่
ลายหม่องแมง
โอ้เป็นที่น่าเสียดายนะครับพี่น้อง
ของปานี่เจ้าเดียว
เอานะครับพี่น้องครับ จังใดงวดหน้าจะเอากันไหมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
ครับผมครับเงินหนาสูงไหมครับผม
งั้นนะซื้อไหม <laughs> ครับผม
เงินหนาสูงไหมสูงไหมครับวันนี้ประมาณดอกวันนี้
นี่ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ครับโอเคนะครับผม
ลังยางเนี่ยครับผมครับ
ครับครับเป็นยังไงเนาะพี่น้องนะครับผมมีผู้ใดโชคผู้ใดมาแน่นะครับผมผู้ใดถืกนะครับก็แสดงความยินดีนำนะครับแสดงความดีใจนำพี่น้องนะครับผู้ใดบ่ถืกนะครับงวดหน้าก็เอาไม้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเฮากับบ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าตัวเลขมันจะออกตัวใดนะครับผมสำนักได้เขานะครับก็สิไปตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับสำนักใดบ่เข้านะครับก็สิตามมาให้เป็นแนวทางคือเก่านะครับพี่น้องนะครับอย่าลืมรอติดตามกันในงวดต่อไปนะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ